สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายรั้วบ้านให้ดูนะครับ อ่ะให้ดูเสาแรกของเรา เสานี้ จะเป็นการแก้ปัญหานะครับ ก็คือ เสามันตรงกับเสาไฟนะครับ เดี๋ยวช่างเขาจะขยับให้ โดยการสอดเหล็กมา เราจะเทคานตรงนี้นะครับ สอดเหล็ก แล้วก็เอาเสานะอยู่บนคานตรงนี้อีกทีนะครับ เพื่อที่ต่อไปเราจะทำรั้ว มันจะได้ไปแนวนี้ได้ มันจะได้ไม่ตรงไปชนกับเสาไฟอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่างเขาจะตัดออกให้ ตัดเหล็กตรงนี้ออกให้นะครับ แต่ว่าจะขยับเอาเหล็กมาเสียบอยู่บนคานตรงนี้ ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาแก้ไขไปนะครับ อัปเดตนะครับ อันนี้ที่ตอนแรกที่ว่าตั้งเสาไว้ตรงนี้ที่มันตรงกับเสาไฟนะครับ ตอนนี้ช่างได้ทำการขยับมาตรงนี้แล้ว อันนี้คานสองชั้นนะครับ เทเรียบร้อยแล้ว คานชั้นแรก ชั้นที่สองอ่า นี่นะครับ ไม่ตรงกับเสาไฟแล้ว เหล็กมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับปึ๊บ นี่ ตรงนี้ก็แทงเหล็กเตรียมไว้ ไว้รั้วหน้าบ้านนะครับ เวลาเราทำรั้วหน้าบ้านก็จะต่อตัวนี้ได้เลย นี่ครับ ยาวไปถึงข้างหลังเลย แก้ไขเรียบร้อยครับ ตัวนี้แก้ไขเสร็จแล้ว